เปิดพระเอกใหม่ของแต่ละช่องไปดูเลย สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะพาไปเปิดพระเอกใหม่ป้ายแดงของแต่ละช่อง ซึ่งผลงานใหม่ของพวกเขาเนี่ยทางช่อง ดันขึ้นมาเป็นพระเอกนำครั้งแรกนะคะทุกคน ซึ่งผลงานของพระเอกหลายคนในคลิปนี้นะคะ ก็มีลงจอให้เราได้เห็นฝีมือกันไปบ้างแล้ว หรือบางคนอาจจะยังไม่ได้ลงจอให้เราได้เห็นฝีมือกัน เพราะว่าอยู่ในช่วงการถ่ายทำซึ่งคลิปนี้นะคะเราก็เลือกมาจาก 3 ช่องใหญ่จากช่องวัน ช่อง 3 แล้วก็ช่อง 7 ก็ไปดูกันเลย ก็มาเริ่มกันที่ช่องวันกันก่อนนะคะทุกคน ทีมคุณากรพระเอกใหม่ช่องวัน จากเวที The Next One มาถึงก็ได้เป็นพระเอกนำในละครเย็นเรื่องใหม่ อภินิหารข้าวเหนียวทองคำได้ประกบคู่เซียงเซียงพรสวง เตียวหุย เพชรปัชญา พระเอกน้องใหม่จากเวที The Star Idol มาถึงก็ได้เป็นพระเอกเช่นกัน ประกบคู่กับเบสลักวนีในละครเรื่องใหม่ตำผีบอก ช่องวันผ่านไปก็มาต่อกันที่ช่อง3มี2คนเหมือนกัน ไมกี้ไม้ปานิธาน พระเอกคนนี้ก็เป็นน้องใหม่ของช่อง3นะคะทุกคน ประเดิมผลงานก็ได้โปรเจกต์ใหญ่ของช่องเลย ก็คือซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมตอนขวัญฤทัย เทศไมรอน คนนี้ก็น้องใหม่ ประเดิมผลงานก็คือโปรเจกต์ซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมตอนใจพิสุทธิ์ ช่อง 3 ก็ผ่านไปก็มาต่อกันที่ช่อง 7 มีทั้งหมด 4 คน เริ่มเลย บิวณัฐพล คนนี้อาจจะไม่ใช่น้องใหม่แกะกล่อง แต่ก็เพิ่งได้ขึ้นเป็นพระเอกปีนี้เอง กับละครเย็นที่เพิ่งจบไป เรื่องคุ้งเสน่หานั่นเอง ส่วนผลงานใหม่ก็เป็นพระเอกร่วมในละครเรื่องฤทัยบดี ฤทธิ์วิชยพงศ์คนนี้เป็นน้องใหม่เลย ประเดิมเรื่องแรกก็ได้เป็นพระเอกในละครเย็นที่จบไปแล้วนะคะ ก็คือละครเรื่องพยัคฆ์ยี่เก ผลงานใหม่ก็เป็นพระเอกร่วมในละครเรื่องแคนสองแผ่นดิน โอ๊ตชาคิดก่อนหน้านี้เล่นบทร้ายบทรองมาแล้วถึง2เรื่อง แต่เรื่องล่าสุดขึ้นแท่นเป็นพระเอกที่ออนแอร์อยู่ก็คือละครเรื่องหงฟ้านั่นเอง ผลงานใหม่มีสัจจะในชุมโจรหรือเสือสั่งฟ้าภาค3แล้วก็แคนสองแผ่นดินเป็นพระเอก ฟีฟ่าเปรมอนันต์ก่อนหน้านี้เป็นพระเอกรอง แต่ผลงานล่าสุดมาเฟียลำซิ่งขึ้นแท่นพระเอกละครเย็นประกบชิงชิง ส่วนผลงานที่ปิดกล้องถ่ายทำไปแล้วนะคะ ที่เตรียมจะลงจอสาวน้อยร้อยไมล์เป็นพระเอกรอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับพระเอกใหม่ของแต่ละช่อง ถูกใจกันไหมเอ่ย แต่ละคนช่องกระดันเตรียมปั้นขึ้นเป็นพระเอกแถวหน้าคนใหม่ เพราะว่ามาถึงเนี่ยก็ได้รับบทนำเลย หรือบางคนก็อาจจะเล่นบทรองมาก่อน แต่เพิ่งได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกปีนี้ และพวกคุณล่ะคะชื่นชอบคนไหน รอดูผลงานของพระเอกน้องใหม่คนไหนอยู่ ก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วยนะคะทุกคน ส่วนแฟนๆคนไหนนะคะ ที่รอดูคลิปพระเอกมาแรงของแต่ละช่อง เดี๋ยวจัดให้แน่นอนในคลิปต่อไปนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดนะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย